กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมช่องน้องนัดเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องตอนนี้กะหลานๆกำลังสิไปแอน ติดไม้จักจั่นเนาะพี่น้องเนาะไปติดไม้จักจั่นบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้จังไดก็มาลุ้นมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพอไม้ร้านกะบ่ยาวปานใดเนาะ จักจั่นบางทีอาจสิอยู่สูงไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาก็ความสบายเนาะแบบว่า เป็นไข้เป็นหนักก็บ่ได้เป็นไข้แต่ว่า คอเนี่ยแบบว่ามันเปลี่ยนค่ะเสียงมันยังเสียงมันยังเปลี่ยนอยู่พี่น้อง แล้วก็มีไออะไรเนาะ <coughs> ยังมีไออยู่ ก็เลยแบบว่า ยันลานติดไอติดหยังก็เลยบ่บ่ใกล้ไผเลยเนาะ ยันคนอื่นแบบว่า ติดไอติดหวัดนำก็เลยแบบ อยู่ห่างๆบ่บ่ใกล้ไผเลย อยู่ห่างๆไว้เนาะ เพื่อเพิ่น <coughs> สอกไปนอนหน้าเนาะน้องตาลพอแหละ เพราะว่ายันทุกคนติดหวัดติดไอนำเนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งร้านติดจักจั่นพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้มาลุ้นมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลย <coughs> ก็อยู่ข้างวัดเนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่บ่ร้อย เออ อืม เดี๋ยวไหนน้องกิกกี้จับนะพี่น้องอาโธ อาโธผู้พี่น้องเอ้ย อืม ได้จักรจันทร์แล้ว กิกกี้กับแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย แก้มบุ๋มกับหมวกกุ๊บกับบริใส่เนาะโอ้ย
สบายดีป้าลุง
อืม สบายดีจ้า อีร้อยร้อยร้อย นี่นี่นี่ในในต้นอันดำดำนี่กับกาบจ้ะนี่ อย่ามันบินไปพี่น้องเอ้ยบอกไก่ เฮ้อ บ่ซาบ่ถือ พี่น้องเห็นบ่แมงจักจั่นน่ะพี่น้องเห็นกบโดบอยู่ในต้นไม้นี่เห็นบ่ ไปแล้ว <laughs> พี่น้องน้องกิกกี้กำลังติดตอนนี้พี่น้องเอ้ย เทิงน่ะร้อยเทิง ว้าวคือแหทำวะ ว้าว นี่ร้อยระวังเทิงนี่ร้อย นี่นี่นี่ติดอีกตัวเทิงน่ะ เห็นอยู่เออไว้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 ติดทางก้นตัว ติดแมงจักจั่นไปติดในนั้น ติดเอาทางก้นมันทั้งปีกนั่น ลานซาวยังติดจักจั่นบ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้จักจั่นแฮบ่เลย <laughs> แต่แม่นคัก กิกกี้ แมงจักจั่นแมงอีห้องหลายหลายพี่น้องเอ้ย ห้องหลายอะไร ร้านสาวก็หาอยากติด หาอยากติดบ่มีผู้ใดเป็นตากล้องให้เลยจ้า ใบไม้ตอนนี้กำลังป่งพี่น้องเอ้ย ที่เอาติดเด็กคือมีอัน เฮาเฮาเรียกว่าตังโอ้ยตกแล้วเลย เฮาเรียกว่าตังพี่น้องแต่แต่ว่าเพิ่นเอายางต้นยางแบบว่า เป็นยางที่ว่าติดติดได้นะพี่น้องเอาใส่กระบัง เอาไปไว้ซะก่อนนะได้ตกอยู่แล้ว นี่ร้อยต้นเตี้ยๆนี่ร้อย ร้อย นี่ต้นเตี้ยๆนี่ก็มีนี่เห็นบ่ หันดี เออนิ่ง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  นี่เห็นว่าต้นนั่นเออนิ่งนิ่งไม่ไม่นิ่งนิ่ง เอาใส่ก้นมันใส่ก้นมัน เออ เออไม่นิ่งๆแบบนั้นแหละ ว้าวปลาลุงปลาลุงปลาลุงนี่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  ร้อยนิ่งนิ่งร้อยนิ่งนิ่ง <laughs> ตกแล้ว ว้าวตกเลยพี่น้องเอ้ย มาเก็บเอาร้อยบาทนี่ จักจั่นหลายหลายพี่น้องเอ้ย หลายโพดโพอะไรอะโล นี่นี่อันนี้ก็ได้นี่ เห็ดกบโดบอยู่ในต้นไม้นี่พี่น้อง เห็นไหมพี่น้องนั่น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  อืม ตอนนี้คนยังติดบ่หลายก็เลยยังบ่แห่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นนี่ก็เห็ดกบโดบอยู่นะ ที่ว่ามันต้นน้อยมันคาต้นไม้พี่น้องเอ้ยทำหนึ่งสิบ่ค่อยเห็นเนาะ ข้างนี่ก็สิเป็นวัดพี่น้องเอ้ย น้องแกบุมแลนลงมาแล้ว <laughs> เป็นไดลอย ได้แนวเสียบแล้ว นี่ร้อยต้นนี่ร้อย ระวังขดขดวางเทิงนะ วางเทิง เออเอาใส่ทั้งก้นมัน โอ้ยใส่ก้นกว่าเออ
เจ็บเลี้ยว ใครมากแต่กบเลย หาจัดการไว้
ผู้ร้อย ร้อยร้อยต้นนี้ว้ายตกแล้วตกแล้ว ตอนนี้กิกกี้กำลังติดพี่น้องอะ
ได้เรียบร้อย
ได้เรียบร้อยว่าสันอ้าเธอได้อีกแล้วพี่น้อง ว้าวเนี่ย เห็นป่ะพี่น้องสันเด็ดเด็ดเด็ดเดี๋ยวเก็บไว้เลย เฮาบ่สบายบ่อยากไกลลานปานใดพี่น้องเอ้ยอยู่ห่างๆ
หาทุกอย่างที่ควรจัดการเด้อ
อย่าไปหาติดใหม่ติดตอกเด้อ ติดไปเรื่อยๆสิไปหน้าโคกพอบ่อยเลย อืมหาหาติดแถวนี้ซะก่อน มีเบิดคู่ต้นและต้นไม้นะหาเบิ่งคัก
ไม่ไปดอกกันเลย หาไปสักก่อน
หาเบิ่งคักมีคู่ต้นนั่นแหละ ไปน่ารักก็ไป
เอาแล้วเอาแล้ว
หาก็ได้สี่หาโตพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้สิประมาณนี้ แล้วก็ตัวแม่ก็มีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่อยากจกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมันมีตังเนาะ มีตังเหนียวๆติดมือพี่น้องเอ้ยผู้หลานสาว น้องกิกิกับแก้มบุ๋ม แข่งแดดหมวกกุ๊บกับบริใส่ อีลอย น่ะแมงจักจั่นสิอึดเนี่ยแมงจักจั่นเนี่ยโอ้ยจะไปไกลแทนเนี่ย มันตกเหียซะเด้อ น่ะแถวต้นไม้น่ะสิอึดยังน่ะ โอ้ยเหียแล้วลอย
ไป
แถวต้นไม้น่ะเบิ่งคักๆผู้ต้นน่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่มือน่ะ เอาไปไหว้ซะก่อน ป้าสองสาวพี่น้องเอ้ยพอ เสียงจักจั่นห้องสนั่นจนหูสิแตกพี่น้องเอ้ยโพดโพ หลายอเลียโล จักจั่นลายปานนี้นะแก้มบุ้มยังบ่เห็นจักโตพี่น้องเอ้ย <laughs> น่ะอีร้อยในต้นไม้นี่ร้อย เห็นอยู่ต้นไม้ทางหน้าน่ะ ใกล้ๆไม้นี่โอ้ยตาลานกันเป็นแต่เป็นสะตาเนาะพี่น้องเอ้ย
ไอ้ที่ได้เลย
โอ้ยบ่ฮู้
แต่ลูก
ตกลง ตกลงในแก้มบุ๋มเนี่ยบ่ฮู้จักแม่จักจั่น เฮ้อ แก้มบุ๋มบ่จักแม่จักจั่นพี่น้องเอ้ย ห้องจนหูสิระเบิดพี่น้องเอ้ย โพดโพ เอาขึ้นสูงๆนะกว่าไม่นะ แต่นั้นมันจะถึกไม่ถึกตอกมาแล้ว จิกกี้นะได้เอาได้เอาพี่น้องเอ้ย ได้เทละซองละซองจิกกี้นะ อีร้อย เท้างาไหมพี่กับกาแต่พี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 ่ ฟาดเบิ่งคักๆเท้างาไหมนั่น เอาใส่ของซะก่อนเอาไว้ซะก่อน
เอาไปไว้เท่านั้นจะลูกเลย
เอาของมาใกล้ๆนะกว่า อ๋อจักจั่นลายโพดโพพี่น้องเอ้ย ลายอะเลียรอจนสิบ่ได้ยินเสียงน้องนัดเนาะพี่น้อง โพดโพป้านน่ะแก้มบุ้มบ่เห็นจักจั่น สงสัยนางบ่ฮู้แม่งจักจั่นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้แก้มบุ้มก็ได้เด้อ ป้าทู แก้มบุ้มก็เก่งคือกันได้อีกป้าลุง อีร้อยแน่มาดู
จ้า
อาเธอ จักจั่นลายเรียรอพี่น้อง ร้านสาวก็ได้เรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องนัดขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดได้พี่น้องสบายดี
สบายดีป้า สบายดีป้าลุง